สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง KP Invest ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือว่า OR นะคะ เป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ใกล้ตัวเราสุดๆ เลยค่ะสำหรับข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งข่าวบทวิเคราะห์จากโบรกเกอร์ต่างๆ ข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็เรื่องความยั่งยืนที่ OR เขาทำเองด้วย เป้าหมายก็คืออยากจะกลั่งเอาประเด็นสำคัญสำคัญออกมาให้เห็นภาพรวม OR แบบชัดๆ เร็วๆ นะคะ ฝากกดติดตามช่อง KP Invest กันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็ OR อย่างที่ทราบกันคือจริง ๆ เขาก็แยกธุรกิจกลุ่มน้ำมันกับค้าปลีกออกมาจากปตทบริษัทแม่นะครับ เพื่อให้มันคล่องตัวขึ้น โครงสร้างหลักๆ ตอนนี้ก็จะมีอยู่ 3 ส่วนใหญ่ ๆ เลย ก็คือ Mobility พวกปั๊มน้ำมันนี่แหละครับ แล้วก็ Lifestyle ที่เด่นๆ ก็ Cafe Amazon แล้วก็กลุ่ม Global ที่ไปทำธุรกิจในต่างประเทศครับ
อือหือ ใช่ค่ะ พอพูดถึง OR นี่ภาพแรกเลยก็คือ ปั๊ม PTT Station กับร้านกาแฟคาเฟ่เมซอนซึ่งตอนนี้ขยายไปเยอะมาก ๆ จริง ๆ นะคะ ได้ยินว่ามี3,000 กว่าสาขาทั่วโลกแล้วใน 10 ประเทศ
ใช่ครับ เยอะมาก
ถือเป็นแบรนด์กาแฟอันดับ 6 ของโลกเลยนะคะ ถ้าดูจากจำนวนสาขา
ถูกต้องครับ ข้อมูลจาก OR เองเขาก็บอกว่าเขาเป็นผู้นำตลาดในไทยหลายอย่างเลยนะ ทั้งปั๊มน้ำมัน ทั้งยอดขายน้ำมัน ก๊าซหุงต้ม น้ำมันเครื่องบิน แล้วก็แน่นอนร้านกาแฟนี่เบอร์หนึ่งเลย ทั้งรายได้ทั้งจำนวนแก้ว
ค่ะ แล้วเหมือนเร็วๆนี้ก็มีข่าวใหญ่เหมือนกันนะคะ เรื่องไปร่วมทุนกับกลุ่มเซ็นทรัล
อ๋อครับ ที่ไปจับมือกับ CRG
ใช่ค่ะ เพื่อขยายคาเฟ่อเมซอนที่เวียดนามเห็นว่าใช้คอนเซปต์ Oasis ใจกลางเมืองด้วย
ครับ เวียดนามนี่น่าสนใจมาก คือตลาดเขาโตเร็ว คนดื่มกาแฟเยอะมากนะครับ วันละหลายแก้วเลยตลาดกาแฟมูลค่าสูง
อืม
การร่วมทุนกับ CRG เนี่ย คือ OR ก็ดูเรื่องกาแฟไป การขยายสาขาวัตถุดิบอะไรพวกนี้ ส่วน CRG ก็เอาความเชี่ยวชาญเรื่องบริหารร้านอาหาร เครือข่ายในเวียดนามมาช่วย มันก็เป็นกลยุทธ์ที่ดีครับสำหรับการไปต่างประเทศ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วผลประกอบการล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ สะท้อนความแข็งแกร่งนี้ไหมคะ
ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ไตรมาส 1 ปี 68 ล่าสุดเนี่ยกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 4,380 ล้านบาท
โห
เพิ่มขึ้น 46%จากไตรมาสก่อนหน้า แล้วก็ตัว EBITDA ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันครับ 32.7%มาจากทุกกลุ่มธุรกิจเลย
แต่มีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เรื่องโครงสร้างกำไรใช่ไหมคะ ที่รายได้หลักมาจากทางหนึ่ง แต่กำไรหลักๆ มาจากอีกทาง
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก คือรายได้เนี่ยเกิน 90%มาจากธุรกิจน้ำมันหรือ Mobility นะครับ
ค่ะ
แต่พอไปดูตัวเลขกำไรอย่าง EBITDA เนี่ย สัดส่วนกำไรจากกลุ่ม Lifestyle หรือ Non-Oil เนี่ย กลับสูงถึงประมาณ 25%เลยนะ อ้างอิงข้อมูลปี 62
โอ้โห ทางที่รายได้นิดเดียวเองนะคะ ประมาณ 3-4%
ใช่ครับ มันแปลว่าธุรกิจ Non-Oil เนี่ย margin หรืออัตรากำไรมันสูงกว่าธุรกิจน้ำมันมาก ๆ เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าแม้เราจะเห็นภาพปั๊มน้ำมันเป็นหลัก แต่จริง ๆ แล้วเครื่องยนต์ทำกำไรสำคัญเลยคือพวกค้าปลีก อย่างคาเฟ่อเมซอนสินค้าอื่น ๆ ในปั๊ม
ถูกต้องครับ ทีนี้พอไปดูมุมมองนักวิเคราะห์บ้างก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ภาพรวมจาก IAA Consensus ล่าสุดณวันที่ 2 กรกฎาคม 68 เนี่ย ส่วนใหญ่ก็ยังแนะนำซื้อนะครับ ประมาณ 70%กว่าๆให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยไว้ที่ 14.69 บาท
แต่ก็ไม่ได้มีแต่ด้านบวกอย่างเดียวใช่ไหมคะ เห็นมีบางเจ้าที่มองระมัดระวังเหมือนกัน
มีครับ อย่าง BLS หรือหลักทรัพย์บัวหลวง เขาก็มองว่ากำไรปี 68 อาจจะไม่ได้ดูว้าวมากนัก แม้จะมีโอกาสโต แต่ปัจจัยหนุนราคาหุ้นยังไม่ชัด
อืม
แต่ในทางกลับกันอย่างบลยหยวนต้า เขากลับมองว่า Q168 ดีเลยนะ แล้วก็ปรับประมาณการกำไรปี 68-69 ขึ้นด้วย ก็แนะนำซื้อให้เป้า 15.70 บาท
ค่ะ ก็มองต่างกันไปนะคะ
ครับ ซึ่งล่าสุดวันที่ 2 กรกฎาคม 68 ราคาหุ้น OR ก็ปิดที่ 11.40 บาท ไม่เปลี่ยนแปลงครับ
การเป็นบริษัทใหญ่ขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าต้องมีความท้าทายรออยู่ มีประเด็นไหนที่น่ากังวลหรือต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างคะ
หลักๆ เลยนะครับ ผมว่ามีอยู่ประมาณ 4-5 เรื่อง หนึ่งก็คือการพึ่งพารายได้จากน้ำมันเยอะ ซึ่ง margin มันต่ำ แล้วก็อาจจะเจอผลกระทบระยะยาวจากเรื่องรถ EV
ค่ะ เรื่อง EV นี่น่าจะกระทบเยอะนะคะ
ใช่ครับ ก็เป็นข้อ 2 เลย คือการเปลี่ยนผ่านไปสู่ EV เนี่ย สถานีบริการน้ำมันที่เป็นธุรกิจหลักจะปรับตัวยังไง แม้ OR จะบอกว่าปั๊มคือแพลตฟอร์ม ปรับเปลี่ยนได้ก็ตาม ข้อ 3 คือการแข่งขันในธุรกิจ Non-Oil นี่ก็ดุเดือดมากนะครับ ไม่ใช่แค่แข่งกันเองในปั๊ม แต่แข่งกับร้านข้างนอกด้วย
จริงด้วยค่ะ
4 ก็คือต้นทุนวัตถุดิบ อย่างเมล็ดกาแฟที่แพงขึ้น ก็อาจจะมากดดันกำไรคาเฟ่มาซันได้ แล้วก็ข้อสุดท้ายอาจจะเป็นเรื่องการเป็นบริษัทลูกของรัฐวิสาหกิจ ก็อาจจะมีความคาดหวังหรือข้อจำกัดบางอย่างอยู่บ้างครับ
เข้าใจเลยค่ะ มีความท้าทายหลายด้านเลย แล้วในมุมของการสร้างความยั่งยืนล่ะคะ OR เขาให้ความสำคัญตรงนี้แค่ไหนคะ พอจะช่วยลดความเสี่ยงหรือสร้างโอกาสอะไรได้ไหม
เขาให้ความสำคัญนะครับ มีการออกแนวทางการปฏิบัติอย่างยั่งยืนของผู้ค้าหรือ Supplier Code of Conduct ขึ้นมาเลย คือเขาก็บอกความคาดหวังกับคู่ค้าทั้งหมดใน Supply Chain ทั้งเรื่องจริยธรรม สิทธิมนุษยชน แรงงาน ความปลอดภัย อาชีวนามัย แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อม การลดมลพิษ การใช้ทรัพยากร การลดก๊าซเรือนกระจก
อ๋อค่ะ ก็คือดูแลตลอดทั้งห่วงโซ่เลย
ครับ ซึ่งมันก็ช่วยบริหารความเสี่ยง แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้แบรนด์ได้ โดยเฉพาะธุรกิจไลฟ์สไตล์อย่างกาแฟ ที่ผู้บริโภคยุคนี้เขาสนใจเรื่องพวกนี้มากขึ้น
ค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึก OR กันหลายมุมมาก ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่ภาพรวมธุรกิจการขยายไปต่างประเทศ โครงสร้างกำไรที่ น่าสนใจมากจริง ๆ มุมมองนักวิเคราะห์ที่ก็มีทั้งบวกทั้งระวัง ความท้าทายสำคัญสำคัญ แล้วก็เรื่องความยั่งยืนด้วย
ครับ เป็นบริษัทที่มีทั้งความแข็งแกร่งจากขนาดและเครือข่ายที่ใหญ่มากจริง ๆ แต่ก็อยู่ท่ามกลางความท้าทายใหญ่ ๆ เลยทั้งเรื่องพลังงานทั้งเรื่องการแข่งขันในตลาดค้าปลีก
ใช่เลยค่ะ คำถามสำคัญที่น่าจะทิ้งท้ายให้คิดกันต่อก็คือ ด้วยเครือข่ายปั๊มน้ำมันที่มีอยู่ทั่วประเทศ ซึ่งมันเหมือนเป็นทำเลทองเลยนะคะ OR จะปรับตัวยังไง จะใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์ตรงนี้ให้เต็มที่ได้ยังไง เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงไปสู่ยุค EV แล้วก็ยังคงความเป็นผู้นำในสนามค้าปลีกที่แข่งกันดูเดือดขึ้นทุกวัน อันเนี้ยน่าติดตามมากๆ